สวัสดีครับ วันนี้อยู่ในเกม Soul Land New World วันนี้เราก็จะมาสอนเกี่ยวกับการเพิ่มระยะเวลาของกระดูกวิญญาณ แล้วก็จะมาทำให้กระดูกวิญญาณแรงขึ้นนะ จะแบบบวกเวลาให้แบบอ่ากระดูกวิญญาณของเราเนี่ยอยู่ได้นานขึ้น เพิ่มมาแบบโอ้หลายวิเลย แต่วันนี้เราก็จะมาสอนกันว่าทำยังไงนะ แล้วก็เพิ่ม damage ไปในตัวด้วย แต่วันนี้เราก็จะมาสอนกัน ก็คลิปแรกผมก็ได้สอนอ่าอันนี้ไปแล้วนะ การจัดเชื่อมโยงของกระดูกวิญญาณ แล้วก็อ่า status อ่ากระดูกวิญญาณต่างๆนะ ทุกคนก็ไปดูได้ในส่วนของคลิปวิดีโอแรกนะ ก็ทำไว้แล้ว วันนี้เราจะมาเนี่ยเพิ่มระยะเวลากระดูกวิญญาณ แล้วก็ทำให้แรงขึ้นกันนะ วันนี้มาเดี๋ยวเราไปดูกันว่ามีระบบไหนที่ช่วยให้เพิ่มระยะเวลาของกระดูกให้เราอยู่ได้นานขึ้น แล้วก็แรงขึ้นมาขึ้นบ้างอะไรเงี้ยมาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่า มามาดูระบบแรกกัน ระบบแรกก็คือระบบในส่วนของอาวุธเทพนะ ในส่วนของอาวุธเทพเนี่ยก็จะมีจิตสัตว์อันนึงที่ช่วยเพิ่มระยะเวลากระดูกนอก แล้วก็ damage กระดูกนอกนะ นั่นก็คือในส่วนของกระดูกแมงมุมหน้าคนนี่หรือกระดูกแมงมุมปีศาจหน้าคนนะ อันนี้คือชื่อเต็ม นี่ก็จะช่วยในส่วนของยืดระยะเวลากระดูกนอก แล้วก็เพิ่มพลังโจมตีของกระดูกนอกนะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นอีกจิตสัตว์หนึ่งที่ทุกคนต้องใส่และต้องมีเลยนะ เพราะว่าเป็นอีกอันหนึ่งที่เพิ่มในส่วนของกระดูกนอกให้เราแรงและระยะเวลาอยู่ได้นานขึ้น นี่ก็เป็นอันนี้เลย นี่มันก็จะบวกตามสีเลยนะเนี่ยที่เราได้นะ ก็คือถ้าใครแบบโอ้โหได้ระดับมหัศจรรย์ระดับเทพก็ถือว่าสุดยอดแล้วนะ แบบเพิ่มมาห้าวิเนี่ย สี่จุดสอง วิ สามจุดเจ็ด วิ แล้วก็สาม โอ้โห แค่สีม่วงก็ถือว่าตึงแล้วนะบอกให้ ก็คือเพิ่มมาแบบ สองจุดห้า แล้วก็ได้ damage กระดูกนอก หนึ่งพันห้าร้อย ด้วย ก็ถือว่าสุดยอดเลย แต่ผมไม่รู้อันนี้ผมไม่ชัวร์นะว่าถ้าใส่สองอันเนี่ยมันจะมันจะทับ เอฟเฟกต์มันจะทับกันไหม มันจะแบบ stack ระยะเวลาได้ไหม อันนี้ผมก็ยังไม่ได้ลองนะ แต่ถ้าใครแบบอ่าลองแล้วก็สามารถมาคอมเมนต์บอกก็บอกกันได้นะในส่วนของตรงนี้ว่าถ้าใส่จิตอันเนี้ยสองอันเนี่ยมันจะทับกันหรือเปล่าในส่วนของอ่าแมงมุมนะ แต่ส่วนส่วนอันอื่นอ่ะคือสมมตินกแก้วใส่สองตัวเนี่ยคือมันไม่ซ้ำนะ แต่ไม่เอ้ยไม่ไม่ทับกันไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ซ้ำอ่าเอฟเฟกต์เนี่ยมันไม่ทับกันนะ ก็คือชำนาญธาตุกับอันเนี้ยจะบวกปกติ แต่ผมไม่รู้ว่าของกระดูกแมงมุมอันเนี้ยจะอ่าทับหรือเปล่า จะบวกเพิ่มเติมหรือเปล่า อันนี้ก็ยังไม่ได้ลอง ถ้าทุกคนแบบลองแล้วก็คอมเมนต์มาแชร์ความรู้บอกกันในใต้คอมเมนต์ได้ว่ามันทับกันไหม หรือว่าใช้กันถ้าแบบใช้คู่กันได้เนี่ยคือบอกเลยว่าค่อนข้างดีนะ แนะนำให้แบบใส่สองอันเลย ถ้าใครแบบมีกระดูกทองแบบระดับ UR หรือแบบกระดูกที่แบบอ่าเวลสูงๆอะไรเงี้ย ก็แนะนำให้แบบใส่แมงมุมสองอันไปเลย ถ้ามันไม่ทับกันนะ buff ในส่วนของตรงนี้ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปดูในส่วนของระบบต่อไปที่ช่วยเพิ่มระยะเวลาและก็พลังโจมตีของกระดูกนอกกันเลยดีกว่า มาเรามาดูระบบต่อมา ระบบต่อมาที่ช่วยเพิ่มระยะเวลากระดูกนอก แล้วก็ damage กระดูกนอกก็จะเป็นในส่วนของระบบจิตสัตว์วิญญาณตรงนี้นะ ตรงนี้ก็บอกเลยว่าต้องใช้ดวงของแต่ละคนแต่ละ ไอ ดี ด้วย เพราะว่ามันต้องใช้หินในส่วนของนี่ ในส่วนของนี่นะคริสตัลชุบกระดูกผาน อันนี้ก็คือบอกเลยว่าเป็นหินที่ค่อนข้าง rare ด้วย แล้วก็ถามว่าหายากไหมก็หายากอยู่นะ เพราะว่ามัน อ่า มันจะมีรอบ รอบแบบรอบหมุนนะ หมุนวงล้อมันจะแบบได้มาจาก อ่า การันตี สามพัน สามพัน กว่าๆนี่แหละ สักกล่องหนึ่งอ่ะ มันก็จะเนี่ยมีกระดูก มีไอ้เนี่ย เขาเรียกว่า อ่า คริสตัลตรงเนี้ย ให้เลือก บอกเลยว่ามันก็ค่อนข้าง rare ใช้ได้อยู่ในส่วนของตรงนี้ ถ้า ไอ ดี ใครมีก็แนะนำให้ใส่ด้วยนะเนี่ย เพราะมันช่วยในส่วนของเพิ่มระยะเวลาในกระดูกนอกเนี่ยตรงเนี้ย แล้วก็เพิ่ม damage ลึกของกระดูกนอกด้วย บอกเลยว่าแรงมากในส่วนของกระดูกนอกนะ ถ้าเรามีชิ้นนี้เนี่ยจะเพิ่ม damage ลึกกระดูกด้วย แล้วก็ระยะเวลาด้วย ถ้าใครยังตีบวกไม่เต็มอ่ะมันจะเพิ่มหนึ่งวินะ แต่ถ้าใครตีบวก อ่า ขึ้นสิบแปด เวลสิบแปดเนี่ยมันจะเพิ่มมาอีกหนึ่งวิ แล้วก็จะเพิ่มอีกหนึ่งวิ ตรงที่เลเวลยี่สิบห้าก็คือ max แล้ว ก็จะเพิ่มมาสองวินะ ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นสามวิ มันจะเพิ่มตามเลเวลเรื่อยๆ ก็จะเพิ่มตาม อ่า มันจะเพิ่มตามเวลหนึ่ง แล้วก็เวลสิบแปด แล้วก็เวลยี่สิบห้า ก็จะเพิ่มมาสามวินะ ในส่วนของตรงนี้ แล้วก็สามารถขัดเกลาได้อีกนะ โอเค เดี๋ยวเราจะไปพูดอีกหินหนึ่งก่อน แล้วค่อยไประบบขัดเกลา มาในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นอีกหินหนึ่งที่ช่วยเพิ่มระยะเวลาในส่วนของกระดูกนอกนะ ก็จะเป็น อ่า นี่หินเลิศคริสตัลชุบกระดูกแตก อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เพิ่มระยะเวลากระดูกนะ นี่ก็จะเป็นเนี่ยเห็นไหม เพิ่มระยะเวลากระดูกนอก แล้วก็อันนี้จะเป็นเพิ่มพลังโจมตีกระดูกนอกนะ อันนี้จะเป็นเพิ่มเป็น damage pure ๆเลยไม่มีเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนของเนี่ยจะเป็นเพิ่มในส่วนของ damage ลึกกระดูกนอก นี่ก็บอกเลยว่าอันนี้เพิ่มเป็นเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนอันนี้เพิ่มเป็นพลังโจมตี pure ๆก็ช่วยเพิ่มให้กระดูกนอกแรงขึ้น แล้วก็เนี่ยก็เหมือนเดิม ก็มันจะบวก บวกตามนี้เหมือนเดิมเลย เวลหนึ่งก็จะเพิ่มหนึ่งวิ เวลสิบแปดก็จะเพิ่มสองวิ แล้วก็เวลยี่สิบห้าหรือ max ก็จะเพิ่มสามวิ ก็เหมือนกระดูกอันนี้เลย ถ้าเราอัพเต็มก็จะเพิ่มสามวิ เนี่ยถ้าทุกคนแบบบวกอันนี้เต็มมันก็แบบห้าวิสามหกวิแล้วอะ เนี่ยแล้วเรามาดูตรงขัดเกลาอีกนะ เนี่ยถ้าเราขัดเกลาอีกมันจะเพิ่มให้อีกเห็นไหม ตามเลเวลเลยมันก็จะเพิ่มประมาณเท่าไหร่เนี่ยสาม ศูนย์จุดสามวิ ใช่ มันก็จะเพิ่ม ศูนย์จุดสาม วิให้เรานะ ตรงส่วนของตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็นเพิ่ม ศูนย์จุดสอง ถ้าแบบใครทุกคนขัดเกลามาก็จะเพิ่มได้อีกวินึงอะ ถ้าใครขัดเกลาแบบสลับกันขัดเกลาจนแบบเพิ่มได้วินึงอะไรเงี้ย ก็แบบโหอยู่ได้เจ็ดวิแล้วนะ ถ้าบวกกับจิตแมงมุมอีกก็โห สิบวิมีให้มีให้เห็นนะบอกให้ถ้าทุกคนมีอ่าคริสตัลสองอันนี้นะหรือผมไม่ชัวร์นะว่ามันจะมีคริสอ่ามันมีคริสตัลในคลังหรือที่สุ่มอีกไหมว่าที่แบบเพิ่มระยะเวลากระดูกนอกนะตอนนี้ผมมีแค่สองชิ้นนี้นะก็ไม่รู้ว่ามันจะมันมีเพิ่มหรือเปล่านะถ้าทุกคนมีอ่าคริสตัลนี้เพิ่มก็สามารถมาแชร์ใต้คอมเมนต์ได้แบบเฮ้ยพี่มีแบบอันนี้อีกนะมีแบบคริสตัลแบบเพิ่มระยะเวลาอีกชิ้นหนึ่งหรือว่าอีกอันนึงก็มาคอมเมนต์บอกกันได้ในใต้คอมเมนต์นะผมก็เนี่ยมีสองชิ้นนี้ก็ไม่รู้ว่ามีเพิ่มอีกหรือเปล่านะเป็นชิ้นที่บอกเลยว่าบวกพลังโจมตีให้ อ่ากระดูกนอกแล้วก็เพิ่มเวลาเวลากระดูกนอกได้นานมากเลยนะบอกเลยว่าค่อนข้างดีในส่วนของกระดูกตรงนี้ โอเคก็น่าจะประมาณนี้นะก็จะเป็นสองระบบที่ช่วยเพิ่มระยะเวลาเพิ่มกระดูกแล้วก็ทำให้กระดูกเราตีแรงขึ้นถ้าแบบเพื่อนๆมีแนะนำก็สามารถอ่าบอกกันได้ว่าแบบมีตรงไหนสามารถเพิ่ม damage ให้ได้อีกแล้วก็ เพิ่มระยะเวลาให้ได้อีกนะเนี่ยผมดูเดี๋ยวผมกดกระดูกให้ดูของผมนะ บอกเลยว่าดูอยู่ได้อย่างนานนะดูดิเนี่ยเห็นปะ หลอดแบบอยู่นานมากเลยในส่วนของกระดูกของผมนะเนี่ยเพื่อนๆถ้ามีระบบไหนหรือมีในส่วนของแบบตรงไหนที่เพิ่มระยะเวลาก็มาแชร์กันได้อีกนะเนี่ยเห็นไหมบอกเลยกระดูกผมนานมากตรงเนี้ย เนี่ยเพิ่งครึ่งหลอดเองตรงเนี้ย มันได้จับเวลาด้วยนะนี่อันนี้เห็นไหม ก็ดูตรง cooldown cooldown เอานะว่าแบบใช้ได้นานกี่วิเลยอะดูสิ โอ้ยเห็นไหม ใช้ได้หลายวิเลยนะโอ้คือถ้าไปไปลองหุ่นอะผมแบบหมุนได้สิบสิบอ่าจำนวนสิบครั้งใช่ไหมปกติอะมันจะถ้าใครยังไม่แบบมีหินพวกนี้มันจะหมุนได้แปดครั้งแต่กระดูกผมหมุนได้สิบครั้งเลยก็ทุกคนก็ลองไปทำตามดูหรือไปเช็ค ไอ ดี ดูว่ามีอ่าหินพวกนี้ไหมนะหรือถ้าใครย่อยไปก็โอ้โหแอบเสียดายเลยก็เป็นหินที่ดีนะในส่วนของสองหินนี้นะทุกคนก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยนะเป็น อี เอ็กซ์ ทั้งคู่เลยถ้าใครมีก็อย่าลืมไปใส่กันด้วยในส่วนของหินกระดูกพวกนี้ โอเคก็จบไปแล้วในส่วนของการแนะนำเพิ่มระยะเวลากระดูกนอกและเพิ่ม damage ในส่วนของกระดูกนอกทุกคนก็ลองไปทำตามได้บางอันมันก็ต้องใช้ดวงด้วยในส่วนของการสุ่มหาเพื่อจะให้ได้มาในส่วนของอ่าการเพิ่มระยะเวลาหรือ damage นะทุกคนก็ลองไปดูว่า ไอ ดี ตัวเองมีของที่แนะนำที่ผมแนะนำหรือเปล่าถ้ามีก็ลองใช้และอัพดูเพราะว่ามันเพิ่มระยะเวลาได้ค่อนข้างเยอะและ damage กระดูกเนี่ย เพิ่มมาได้ค่อนข้างดีในส่วนของกระดูกวิญญาณจะช่วยเติม damage ไอ ดี ให้เราได้ค่อนข้างเยอะในส่วนของการแบบ burst บอสให้จบอะไรเงี้ยทุกคนก็ลองไปทำตามดู โอเคก็จะประมาณนี้ในส่วนของคลิปวิดีโอนี้ถ้าคลิปวิดีโอนี้ผมอธิบายหรือมีคำพูดใดวาจาใดไม่สุภาพหรือแบบแนะนำผิดอะไรไปก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าเพื่อนๆอยากให้คลิปวิดีโอหน้าผมทำคลิปเกี่ยวกับอะไรแนะนำเกี่ยวกับระบบอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ใต้คอมเมนต์หรือมาแชร์ความรู้อะไรต่างๆใต้คอมเมนต์ได้เลยสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย